โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณหมออ้อนมากๆเลยนะคะ วันนี้คุณหมออ้อนขับรถมาเองจากภูเก็ต พี่น้อยมาเองจาก
อุบล
อ๋อจากเออจากอุบลนะคะ คุณหมอขับรถมาเองจากอุบล แล้วก็พี่น้อยกับโค้ชนัทกับพี่แอร์มาจากดอยสะเก็ด มาเจอกันที่ลำพูนมาจากวันนี้องค์ประกอบของเราอยู่สี่
ก็สีฟ้าเลย
ครบสี่ภาคเลยนะคะ ทีนี้ปกติคุณหมอทำงานในโรงพยาบาลก็เหนื่อยอยู่แล้วเนาะ แล้วก็มาเจอพวกเรามาศูนย์ประชุมแห่งนี้ ตอนแรกไม่ได้คิดจะมาเขาบอกเพราะคุณนัทบอกว่าหมออ้อนมาหมออ้อนมาต้องมาอย่างเงี้ยค่ะ มาแล้วก็คือไม่ผิดหวังได้มา ได้มา ได้มาประทับใจได้มาได้ความรู้ได้ความประทับใจ ได้มันเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่ดีใน Rich Happy ของเรา แล้วก็ได้เรื่องของอะไรนะคะ ที่ภูมิต้านทานเราสร้างเองได้เติมอาหารเข้าไปนอนหลับพักผ่อนใช่ไหมคะ แล้วก็การออกกำลังกาย การนอนหลับพักผ่อน การไม่เครียด สี่องค์ประกอบที่เราสร้างภูมิต้านทาน สร้างต่อต้านต้านโรคร้ายให้เราได้ จากธรรมชาติเลยจากคุณหมอวันนี้ โอ้โห มันเติมเต็มทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ คุณหมอขอบคุณมากๆค่ะ
ว้า